สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ลองทำดูอร่อยดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ทางช่องครับจะมีเมนูมาลองทำนะครับ นั่นก็คือไก่คั่วกระเทียมพริกเกลือนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ ไม่ซับซ้อนครับ ก็สามารถทำทานในครอบครัวได้นะครับมาดูวัตถุดิบส่วนประกอบต่างๆ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นสะโพกไก่นะครับ ประมาณ 1 กิโลแล้วก็ทำการ เลาะเอาแต่เนื้อเอากระดูกออกนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอคำหรือตามความชอบนะครับ หรือใครจะทำทั้งกระดูกสับทั้งกระดูกทำก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน ประมาณนี้ ถ้าเกิดใครไม่ทานหนังก็สามารถเอาหนังออกได้นะครับ แต่ผมจะใช้ทั้งหนังนะครับ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนิดนึงครับ เอาไว้หมักไก่ให้มีรสชาตินะครับ แล้วก็แป้งทอดกรอบครับ ส่วนของเครื่องปรุง ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ น้ำตาลทราย เกลือป่น กระเทียมสับ พริกเหลืองสับ พริกสดจินดาสับ แล้วก็ต้นหอมซอยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะครับ เอาไว้ทอดเอาไว้ผัดนะครับ เดี๋ยวทำการหมักไก่นะครับ ด้วยซีอิ๊วขาวที่เราเตรียมไว้นะครับ ขยำขยำไปเลยครับ ให้ซีอิ๊วขาวมันซึมซับเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ จากนั้นก็ทำการใส่แป้งทอดกรอบนะครับ ใส่แป้งทอดกรอบไว้เนี่ยหมักไว้เนี่ยเพื่อเวลาเราทอดไปก็ป้องกันนะครับ คือเผื่อไว้ป้องกันไม่ให้มันติดกระทะครับ เวลาเราทอด อะไรประมาณนี้นะครับ ขยำเข้าไปให้มัน แป้งคลุกคละเคล้าให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็ทำการหมักทิ้งไว้ประมาณสัก 20 นาทีนะครับ โอเค 20 นาทีผ่านไปไก่เราที่หมักไว้ก็ได้ที่นะครับ จากนั้นก็ทำการตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันนะครับ เพื่อทำการทอดไก่นะครับ พอกระทะร้อนน้ำมันร้อนก็ทำการใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะครับ ใส่ทีละน้อยนะครับ เราทำการเคลียร์หน่อยครับ เพื่อไม่ให้ติดกันนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ ให้ แป้งมันเซ็ตตัวค่อยคนนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็ทำการ แซะดูด้านล่างว่าติดกระทะไหม ถ้าไม่ติดก็สามารถคนได้นะครับ ทอดไปเรื่อยๆครับ จนไก่สุกแล้วก็กรอบตามที่เราต้องการนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ ก็กรอบมากกรอบน้อยก็ตามความชอบแต่ละคนนะครับ จากนั้นก็ทำการตัก ขึ้นนะครับถ้าเกิดไก่ได้ที่แล้วก็ตักขึ้นตั้งให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ โอเคเรามาเริ่มทำเลยครับ ใส่น้ำมันครับประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ทำการ ผัดกระเทียมให้หอมนะครับ ก็ใช้ไฟ ปานกลางไปหา อ่อนนะครับไฟไม่ต้องแรงมากครับเดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้ก่อนนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มีกลิ่นหอม หรือใครจะ ใช้ใบกระเทียมเจียวก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับ จากนั้นก็ทำการใส่พริกเหลืองที่เราเตรียมไว้ พริกสดจินดา จากนั้นก็ทำการผัด ให้มันกลิ่นหอมออกมานะครับ พอเครื่องกระเทียมพริกเราได้ก็ทำการ ใส่ไก่ลงไปเลยครับที่เราทอดไว้นะครับ จากนั้นก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับกับเครื่องกระเทียมพริกของเรานะครับ พอได้ประมาณนี้เราทำการปรุงด้วยเกลือป่นนะครับ ผมใช้เกลือป่น เป็นไม่ใช่เกลือป่นนะครับเป็นเกลือเม็ดนะครับ ถ้าใช้เกลือเม็ดมันจะไม่เค็มโดดนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายครับนิดหนึ่งนะครับหรือตามความชอบแต่ละคนนะครับเพื่อตัด ความเค็มความเผ็ดให้มันมีรสหวานนิดหนึ่งนะครับ ทำการผัดคลุกคละเคล้าก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องไฟแรงมากนะครับ ผัดไปเรื่อยๆจน น้ำตาลทรายเกลือป่นมันละลายครับ พอได้ที่ทำการใส่ต้นหอมที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับตามความชอบพริกไทยป่นครับใส่มากใส่น้อยก็ตามความชอบครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไก่คั่วกระเทียมพริกเกลือนะครับ ก็ทำง่ายๆครับไม่ยุ่งยากนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็สามารถนำไปทำตามครับ หรือตัดแปลงต่อยอดจากผมก็ได้ครับ เปลี่ยนจากไก่เป็นหมู เป็นอะไรที่เราต้องการหรืออยากทานนะครับ ก็สามารถทำตามได้นะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ หากท่านใดเข้ามาชมใหม่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับ พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดในการติดตามของเราต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ช่องลองทำดูอร่อยดีก็ขอลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ